บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องครับ เดี๋ยวผมเสียอธิบายให้ฟัง ได้แล้วพี่น้องเงินคาเกี่ยวเข่าไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งหน้าปีหน้าปังวันนี้วันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นบขนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรมาประชุมพร้อมกันแล้วก็มีมติสรุปแล้วครับสรุปแล้ว เงินค่าเก็บเกี่ยวซอยเหลือพี่น้องชาวนาหน้าปังปีหกแปดให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาท บ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนส่วนเงินซอยเหลือค่าลดต้นทุนผลิตหรือค่าเกี่ยวข้าวนาปี หกแปดทับหกเก้าก็ให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนเช่นเดียวกัน
ยินดีกับพี่น้องเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แปดจุดห้า แสนครัวเรือน วงเงินงบประมาณสูงถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านบาท ที่รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ล่าสุดค่ะวันนี้ก็ได้รับการอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากนบข.ชุดใหญ่นะคะ ก็มีการแจ้งข่าวดีแล้วก็เปิดเผยข้อมูลข่าวสารจากคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ ส่วนการจ่ายเงินนะคะ คาดว่าในเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังจะได้รับเงินก่อนเป็นงวดแรกรอบแรก หรืออาจจะขอจ่ายเงินเร็วกว่าเดือนกันยายนก็เป็นไปได้ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนายจะพาคุณผู้ชมไปติดตาม และนอกจากนี้ค่ะ อาจจะทำให้พี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีหลายคนผิดหวังไปนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ก็มีการไฟเขียวในการช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันค่ะ ข้าวนาปังข้าวนาปีเป็นอย่างไรจ่ายเงินเมื่อไหร่โอนตรงอย่างไรวันนี้มีข่าวดีจากทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาฝากคุณผู้ชมด้วย เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวนทุกคนทั่วประเทศค่ะ ล่าสุดนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คุณอรรถกรศิริลัทธยากรค่ะ เปิดเผยข้อมูลข่าวสารล่าสุดว่าตอนนี้นะคะ นบข.ขอแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี และเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดต่อครัวเรือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท ไม่เกิน สิบ ไร่ต่อครัวเรือนบรรเทาความเดือดร้อนในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปัง แปดจุดห้า แสนครัวเรือน เกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปี สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคุณอรรถกรศิริลัทธยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการประชุม คณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์นะคะ โดยมีคุณพิชัยชุณหวิชระ รองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ท่านก็เป็นประธานในการประชุมพร้อมด้วยคุณสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ และก็หน่วยงานของทางภาครัฐ ภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนะคะ โดยมีการประชุมเกิดขึ้นที่ทางกระทรวงการคลังค่ะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของคณะอนุกรรมการด้านการผลิตนะคะได้มีการเสนอค่ะหนึ่งก็คือเห็นชอบในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังก่อนเลยไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะไม่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทอนุมัติจ่ายเงินนะคะและที่สำคัญค่ะหลังจากนี้ค่ะให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะกรมการค้าภายในร่วมกับธนาคารธกส จัดทำเรื่องข้อมูลต่างๆทะเบียนเกษตรกรรายชื่อทะเบียนเกษตรกรเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะและที่สำคัญนะคะในการเสนอครั้งนี้หากครม.มีการอนุมัติผ่านก็จะส่งต่อไปทางธนาคารธกส ซึ่งธกสก็จะมีการประชุมบอร์ดธกสอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณผู้ชมหากผ่านนะคะก็จะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาโดยทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นไว้นั่นแหละค่ะของกรมส่งเสริมการเกษตร แปดจุดห้า แสนครัวเรือนนะคะพื้นที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปดห้า ล้านไร่และวงเงินในการช่วยเหลือครั้งนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ ล้านบาทนั่นเองค่ะก็ต้องบอกว่ายินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปังมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสิ้นสุดการรอคอยแล้วเร็วสุดเดือนกันยายนนี้ก็จะได้รับการโอนเงินค่ะส่วนมาตรการที่สองนะคะสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีก็มีการเห็นชอบทบทวนเปลี่ยนจากโครงการสนับสนุนในการช่วยเหลือเกษตรกรในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีค่ะและในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะไม่ได้ช่วยเหลือไร่ละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะในส่วนของนบข.เขามีการอนุมัติช่วยเหลือเป็นไร่ละ หนึ่งพัน บาทไม่เกินสิบไร่เหมือนเดิมวงเงินในครั้งนี้ที่จะให้สิทธิ์ในการช่วยเหลืออยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาทค่ะและในส่วนของลำดับต่อไปที่จะมีการดำเนินการก็คือมอบหมายให้ทางกรมการข้าวของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส.ร่วมกันจัดทำโครงการดังกล่าวพร้อมกับการดำเนินโครงการตามมติครม.นะคะเพื่อพิจารณาอนุมัติและก็ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาในกลุ่มผู้ปลูกข้าวนาปีในลำดับต่อไปค่ะและนอกจากนี้นะคะในส่วนของนบข.ยังมีการเห็นชอบปรับปรุงรายละเอียดโครงการประกันภัยข้าวนาปีปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดทำเอกสารต่างๆเพื่อนำเสนอเข้าที่ครม.ในลำดับต่อไปค่ะเอาละค่ะยินดีกับพี่น้องเกษตรกรชาวนาทุกคนทั่วประเทศสิ้นสุดการรอคอยแล้วข้าวนาปังข้าวนาปีอนุมัติออกมาจากบอร์ดนบข.แล้วนะคะเตรียมจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาค่ะ
ได้แล้วได้แล้วพี่น้องครับเดี๋ยวผมเสียอธิบายให้ฟังได้แล้วพี่น้องเงินค่าเกี่ยวเข่าไร่ละ หนึ่งพัน บาททั้งหน้าปีหน้าปังวันนี้วันที่สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนบขนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรัฐมนตรีพาณิชย์รัฐมนตรีเกษตรมาประชุมพร้อมกันแล้วก็มีมติสรุปแล้วครับสรุปแล้ว เงินค่าเก็บเกี่ยวซอยเหลือพี่น้องชาวนาหน้าปังปีหกแปดให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนส่วนเงินซอยเหลือค่าลดต้นทุนผลิตหรือค่าเกี่ยวเขาหน้าปี หกแปดทับหกเก้าก็ให้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทบ่เกินสิบไร่ต่อครัวเรือนเช่นเดียวกันมือนี้ได้แล้วสว่าเนี่ยดีใจน้ำพี่น้องครับดีใจน้ำดีใจน้ำโอ้ยมีแห้งใจ หำเหี่ยมฮ้อนแห้งย่านบ่ได้อยู่ มามือนี้ได้แล้วแล้วสดสดร้อนๆสี่โมงแลงว่าหั่นผมก็เลยขออนุญาตมาอัปเดตให้พี่น้องฟัง เงื่อนไขก็บ่มีหยังหลายครับก็แค่พี่น้องลงทะเบียน ซึ่งในส่วนของนาปังนี่ลงทะเบียนแล้วละ นะครับ ตัวเลขที่ลงทะเบียนมาประมาณ เจ็ดแปด แสนครัวเรือน ก็สิได้หมดนะครับ ในส่วนของนาปังนี่คาดว่าสิเข้าคอรมอในอีกบ่อาทิตย์หน้ากับอาทิตย์ฮื้อนี่ล่ะเพราะว่านาปังนี่เรียบร้อยก่อนหมู่หลายคนถามว่าว่านาปังสิได้มื้อใดผมคาดว่าน่าจะเป็นเดือนหน้าคันบ่มีหยังผิดพลาด เพราะว่าขั้นตอนต่อไปนี่นี่ตามนี่ตามนี่มื้อนี้อนุมัตินบขขึ้นไปก็สิไปผ่านคอรมอคอรมอก็สิอนุมัติจ่ายนะครับในส่วนของนาปังเพราะว่าเรียบร้อยหมดแล้วส่วนในส่วนของนาปี คือนาปีปีหกแปดทับหกเก้า ก็คงจะหลังจากนาปังเพราะว่านาปียังอยู่ในว่าง ยังอยู่ในระหว่างลงทะเบียนครับก็คงจะให้พี่น้องลงทะเบียนตัวเลขเก่าๆก็มีอยู่แล้วเงื่อนไขบ่มีหยังครับจ่ายเป็นเงินสด เข้าไปหากระเป๋าพี่น้องบ่มีปุ๋ยบ่มีหยังเป็นเงินสดพันหนึ่งเอาไปเลย เอามันมีแห้งใจเลยพี่น้องเป็นเงินสดเข้าไปเลยเข้าบัญชีพี่น้องแล้วแต่พี่น้องสิไปจ่าย สิไปจ่ายค่าเกี่ยวเข่าสิไปจ่ายค่าไถสิไปจ่ายค่าปุ๋ยกับไปจ่าย เดี๋ยวสิไปจ่ายค่าเรียกไรเดอร์มันสิบ่มีเงินยังนะครับพี่น้องอันนี้คือนาปีก็สิตามมาแต่อาจจะบ่ได้พร้อมกัน อ่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆที่พี่น้องถามมานี่นาปังนาปีผมแจ้งแล้วเป็นหยังคือรถแมนอยู่ครับตอนแรกคิดว่าสิได้พันสอง แต่เขาปรับลงมาเหลือ หนึ่งพัน บาทตั้งนาปังนาปีบางคำถามบอกว่าได้แท้บ่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพี่น้องมันเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนเดียวก็คือส่งไปที่คณะรัฐมนตรีที่จะให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติแค่นั้นเองแต่ส่วนใหญ่ขันนบข อนุมัติมีมติไฟเขียวผ่านไปแล้วคณะรัฐมนตรีก็ยืนตาม ทางนบขอยู่แล้วผู้ใดบ่ทันขึ้นก็ฟ้าวไปขึ้นนะครับสำหรับนาปี ก็ถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดณมื้อนี้สิบสามสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเดี๋ยวมีหยังอัปเดตเพื่อนหน้าผมสิฟ้าวมานำเรียนพี่น้องมื้อนี้มีแห้งเมื่อเฮือนได้แล้วเพราะว่าต้องไปเว้ากับพี่กับน้องก็ต้องขอบคุณทางนบขครับที่ฟังเสียงของพี่น้องเกษตรกรชาวนาฟังเสียงของผู้แทนที่เป็นตัวแทนพี่น้องชาวนาบ่แม่นแต่ผมหลายคนซอยกันเว้าจนว่าเพิ่นเขาไปเว้าในหันแล้วว่าด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องชาวนาเฮ็ดนาราคาทุนคันราคาเขามันดีต้นทุนถูก เฮาบ่ต้องการดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่เฮ็ดจังใดใดในเมื่อเฮ็ดนามันก็เป็นอยู่จังซี่ขอบคุณทั้งนบขหรอกครับทั้งเจ้าหน้าที่ หลายๆท่านนะครับที่ซอยกันนำเสนอข้อมูลจนนำไปสู่การอนุมัติมื้อนี้ ไปฟังกันเด้อพี่น้องเด้อไปแล้ววันนี้ขอบอกภาษาอีสานเด้อมวน
นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝาก หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ